รุ่นใหม่ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power
อ่ะข้างในนี้ครับอาจารย์
เจออะไรครับ
นี่คือบ้านดั้งเดิมเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับใช่ครับที่
สักกี่ปีแล้วครับ
เราเห็น อยู่ตรงหน้าเนี่ยครับ เป็นสองชั้นนะครับก็น่าจะประมาณสัก60 ปีได้ตอนที่ผมมาอยู่ ใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นก็น่าจะประมาณสัก กี่ขวบไม่รู้
เด็กๆตอนเด็กๆใช่ไหม
ก็เริ่มจะเป็นหนุ่มแล้ว
เริ่มจะเป็นหนุ่มแล้ว
น่าจะเป็นมัธยมแล้ว
อ๋อ
ตอนนั้นแล้วก็อยู่ได้มานะครับก็น่าจะ เขาบ้านที่เขามีก่อนแล้วไง
อาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์พาผมไปดูตรงที่ที่อาจารย์มนตรีชอบนั่งแต่งเพลงได้ไหมครับ
อ่า ก็ตรงนี้เลย
ตรงไหนครับ
เพราะตรงนี้เลยเพราะแต่ก่อนนี้ต้องนึกอย่างนี้นะครับเข้ามาเนี่ย เป็นพื้นดินแล้วก็มีหญ้าหล้อมแหลมล้อมแหลมล้อมแหลมเต็มไปหมดนะ แล้วก็มีบ้านหลังเนี้ย
อืม
อยู่ตรงกลางดูอยู่หลังเดียว
สมัยก่อนมีหลังเดียว
แล้วก็ใต้ถุนสูงนะครับเราเรียกว่าบ้านนี้ก็คือบ้านแบบไทยๆเป็นลักษณะแบบไทยๆคือคนสมัยก่อนเนี่ยเหมือนกับชาวนา
อืม บ้านไทย
นะก็จะเป็นเรือนใต้ถุนสูง แล้วสิ่ง จุดที่น่านั่งที่สุดคือตรงไหนอะ
ก็ข้างล่าง
ถูกต้องเข้าไปถึงขอมุดใต้ถุนก่อนเพราะมันร้อน
ข้างล่าง ข้างล่าง งั้นเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยฮะ
ตรงใต้ถุนเนี่ยแหละครับ
อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ
ครับ ตรงนี้
มุมไหนครับมุมไหนฮะ
ตรงนี้นี่เอามาตั้งทีหลัง
อืม
เพื่อรับแขกนะแต่มุมที่ใช้จริงๆเนี่ยนะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ
ตรงนี้ครับ
ครับ
ตรงนี้ครับคุณผู้ชมตรงนี้ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นที่รับแขกนะฮะแล้วก็เป็นโต๊ะอาหารอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่โต๊ะนี้นะครับมีอีกโต๊ะอีกตัวหนึ่งอีกชุดหนึ่งเฟอร์นิเจอร์อยู่ข้างบน
ครับ
อันนั้นก็เลยเราก็ถือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ซึ่งมีค่ามากเดี๋ยวจะให้ดู
เป็นชุดที่คุณพ่อของอาจารย์ใช้ประจำ
จะอยู่ที่นี่ใช่ครับครับ
ถ้างั้น ขึ้นข้างบนกันเลยไหมครับ
ขึ้นไปดูข้างบนครับ
ไปครับ
ขึ้นมาถึงก็จะพาไปที่ห้องแรกก่อน
ครับ
ก็คือห้องพระ
ครับ
นะครับ
ขออนุญาตนะครับอาจารย์
ห้องพระครับทีนี้ ห้องพระเนี่ยก็ต้องบอกว่า เดิมทีที่มาซื้อบ้านหลังเนี้ยห้องพระนี่ยังไม่มี
ครับ
แต่ตรงเนี้ยเป็นระเบียง ชั้นบนของบ้านไม่ได้เป็นห้องอย่างนี้
เป็นระเบียง
นะแต่อันนี้ต้องทำเป็นห้องพระไปเนื่องจากว่าพอคุณพ่อมาอยู่บนนี้แล้วปรับปรุงข้างบนเป็นห้องนอน
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็ต้องพ่อต้องไหว้พระ ก็เลย
อืม
ทำห้องนี้เป็นห้องพระให้ครับก็จะเป็นห้องเล็กๆตรงนี้ครับ เดี๋ยวตรงนี้เชิญครับ ก็ ทุกวันเช้าและเย็นนะครับ คุณพ่อจะ ไหว้พระที่ตรงนี้ไม่ได้ขาด นอกจากว่าไม่สบาย
โอเคครับผม
อันนี้ก็เป็นห้อง โถงใหญ่โถงรวมแต่ก่อนนี้มันจะมีผนังตรงนี้นะครับ
กั้นไว้ใช่ไหมครับ
ครับตอนนี้ก็เป็นอัฐิคุณพ่อครับตอนนี้
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าทุกที่ของบ้าน มีรูปคุณพ่อหมดเลย
ครับ
เก็บไว้หมดเลยมีทุกมุมผมเดินมาเนี่ยผมเห็น มีทุกแบบเขาเรียกว่าอะไรทุกท่าทางทุกอะไรเก็บไว้หมดเลย
<laughs> ทุกอะไรหมด ครับครับ
อืม
ซึ่งคุณพ่อมีกิจกรรมเยอะมาก เก็บไม่หวาดไม่ไหวแล้วครับครับ
มีกิจกรรมเยอะมาก ขอถามหนึ่งครับอาจารย์เก้าอี้ตัวนี้มีความสำคัญยังไงครับ
ก็นั่งดูทีวีอันนี้ก็คือในสมัยหลังๆแล้วครับ เป็นเก้าอี้สมัยใหม่แล้วเห็นไหมฮะ
ครับ
ไปซื้อตามร้านทั่วๆไปนี่แหละครับนั่งดูก็ทีวีธานิน
อืม อ่ะห้องที่อาจารย์จะ
แล้วก็
พาต่อไปครับ
ตรงนี้ก็ที่บอกค้างไว้ว่าคือเฟอร์นิเจอร์ชิ้นสำคัญนะครับ
อ่า
ตัวนี้
เป็นเขียนไว้ว่าเป็นโต๊ะอเนกประสงค์
ใช่
อือหือใช้ทำทุกอย่าง
ใช้หมด นะฮะ กินข้าวทำงานแล้วก็เป็นลักษณะที่ออกแบบดีครับอย่างนี้
อ๋อ
ก็จะเป็นแบบนี้
นี่คือเป็นโต๊ะสมัยก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าดีไซน์เหมือนโต๊ะสมัยใหม่เลยนะ
ก็ต้องบอกว่าตัวนี้อายุมากกว่าผม
มัน เท่มาก เดี๋ยวโต๊ะนี้อายุมากกว่า
อายุมากกว่าเพราะว่าผมเกิดมาเขาเกิดก่อนแล้วอ่ะ เขาเป็นโต๊ะก่อนแล้วอ่ะแล้วผมถึงเกิดมาแล้วก็ใช้โต๊ะเนี่ย
ถ้าของที่รักที่สุดที่อาจารย์โยรักที่สุดเลยที่แบบว่าแบบ เอาง่ายเหมือนคนห้ามไปทำมันพังห้ามแตะต้องแบบว่ารักที่สุดเลย มัน
ในส่วนของคุณพ่อ
ครับผม
ก็ตรงนี้ครับมาดูอันนี้จะเป็นห้องนอนของคุณพ่อ
ครับ ครับ
ครับ
ตามมาเลยครับ มา
เอ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไรดี
เอาแล้วไงครับไซมอนไปจับสิ่งของที่เป็นของรักของหวงของครูมนตรีตราโมทและอาจารย์ยานีตราโมทก็ยังไม่ได้อนุญาตให้จับเลยครับไซมอนถึงกับสีหน้าถอดสีเลยครับสวยแล้วไงครับไซมอน
ของไปแสดงมันหยิบได้ยังไง โหเลิกเลยเลิกเลยเลิกเลยเลิกถ่ายที่นี่
ครับ ไม่ได้ตั้งใจครับ
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้นี่ของเก่านะ
ครับอาแตะ ครับ
เอาโดนอีกอะ
ไม่ได้ตั้งใจครับ
เนี่ยของใช้ที่
ครับ
คุณแม่เป็นคนที่จัดหาเตรียมให้คุณพ่อ
ผมจะเอามือไขว้หลังเลยครับ
ดีมากดีมากนะ
ครับผม
อันนี้เรียกว่า
โอ้โห
เขาเรียกอะไรรู้ไหม
โอ้โห
เขาเรียกกำปั่น
อะไรนะครับอาจารย์
กำปั่น
กำปั่น ศัพท์ใหม่ครับ
<laughs> ใช่ป่ะเขาเรียกกำปั่นไม่ใช่เหรอ
ผมไม่รู้ <laughs> ศัพท์ใหม่ครับ กำปั่น มันคือกระเป๋าเป็นเหล็กเหรอครับ
ไหนครับ
ใช่ไหมฮะเนี่ย
ครับครับเป็นเหล็กครับ
เรียกว่า
กระเป๋าเดินทางสมัยก่อนแบบนี้
กำปั่น
เวลาคุณพ่อตามเสด็จรัชกาลที่6ท่านเนี่ย
ครับ
ก็ต้องใช้กระเป๋าเนี้ยไป
อือหือ
เวลาไปต่างจังหวัดไปอะไรเงี้ย ครับเป็นแบบนั้นแล้วที่บอกว่าที่หวงที่สุดก็คือน่าจะเป็นเตียงนี้
ห่วงที่สุด เตียงที่คุณพ่อใช้นอนใช่ไหมครับ
ครับครับเตียงนี้นะครับผ้าปูเตียงแล้วก็หมอน
นี่คือ ทั้งผ้าปูเตียงทั้งหมดคือของเดิมเลยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อคืออาจารย์เก็บไว้ทุกอย่างไม่เปลี่ยนไม่อะไร
คือผ้าปูเตียงกับหมอนเนี่ยคุณแม่เป็นคนทำ
คุณแม่เป็นคนทำเอง
โดยใช้ผ้าขาวด้วยซึ่งคุณพ่อเนี่ยได้จากเวลาไปไหว้ครูเนี่ย
ครับ
เขาจะให้ผ้าขาวสำหรับ พ่อ
ผ้าขาวที่แบบ
มานุ่งทำพิธีหรือผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มานุ่งใช่ไหมครับ
ก็เอามาเย็บ เป็นผ้าปูที่นอนและหมอน
ก็คือที่ตรงนี้แหละที่เป็นที่เริ่มต้น
50 ปี
ของการแต่งเพลง
ประมาณ
ในทุกๆวัน
60 ปีที่เคาะเนี่ย
โอ้โห ก็เลยรักมาก
ก็รอยตัวนี้ถึงได้เกิดขึ้นได้เพราะนั้นก็ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องรักษาไว้ที่สุดแต่ผมไม่รู้ว่า จะอยู่ได้นานแค่ไหน
อ๋อ
เพราะเราไปควบคุมไม่ได้ไง
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับโอเคครับอาจารย์งั้น ไปต่อห้องอื่นกันเลยครับ
ครับ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องมือหากิน
เครื่องมือหากิน
ที่บอกว่าเครื่องดนตรีไม่มีอะไรก็มีระนาดรางหนึ่ง หิ้วไปมีฉิ่งที่สำคัญคือฉิ่ง
ชิง
ขาดไม่ได้ต้องถือไปนะครับฉิ่งนี้ก็ตีได้หลายคน
ครับ
รวมทั้งผมก็ตีได้อันนี้ก็จะเป็นห้องประวัติของที่อยู่ของพ่อนะครับ
ครับผม
ตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งถึงมาอยู่ที่นี่ก็เวียนไปอยู่กับบ้านเจ้านายต่างๆในประมาณสัก 8-9 แห่ง
อื
แล้วถึงได้มาอยู่บ้านหลังนี้นะฮะเลยโดยเริ่มจากการที่คุณพ่อเกิดที่แพที่
ม
จังหวัดสุพรรณบุรี
อ่ะรู้ประวัติความเป็นมาของบ้านแล้ว
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าอโยพาผมไปดูตรงกิจกรรมได้ไหมครับตรงลานกิจกรรมที่ใช้ฝึกใช้สอน
สถานที่สำหรับทำกิจกรรมได้ครับ
ได้ไหมฮะ
ก็ทำได้หลายอย่างเลยตรงนั้น
หลายอย่างเลยนะฮะ
ไปดูกันครับ
ไปดูกันเลยครับช่วงหน้า
ช่วงหน้าห้ามพลาดกับลานกิจกรรมที่ใช้สำหรับการเรียนการสอนดนตรีไทยของครูมนตรีตราโมทจะเป็นอย่างไรมาติดตามชมกันต่อช่วงหน้าครับ